เอรถมือสองสวัสดีสมาชิกทุกท่านครับชวนชมรถสภาพสวยๆพร้อมใช้งานใครที่กำลังหารถครอบครัว SUV 7 ที่นั่งนะครับคันนี้ 2.0 Auto Diesel Turbo ครับนานๆจะมีมาสภาพงามๆ1ใน100แน่นอนกับมือเดียวป้ายแดงกับ Chevrolet Captiva ปี 2012 2.0 Auto นะครับรถสวยสมบูรณ์สุดๆนะครับงามทั้งคันใช้งานแค่ 100,000 กิโลเมตรเพียงเท่านั้นนะครับคันนี้รถพร้อมใช้พร้อมขับพร้อมขายพร้อมโอนนะครับ 285,000 ถูกใจสนใจมาเช็คมาชมดูรถทดลองขับนะครับและสมาชิกที่อยู่บ้านไกลนะครับถ้าท่านไม่สะดวกเดินทางนะครับบริการจัดส่งให้ท่านได้ถึงบ้านแน่นอนนะครับสำหรับใครที่ติดตามช่องนี้อยู่รับรองว่าคัดรถสวยเน้นคุณภาพแน่นอนการันตีการจัดส่งการันตีการโอนการันตีว่าไม่มีชนหนักอัดต่อหรือพลิกคว่ำคันนี้สภาพเดิมมากๆนะครับเดิมโรงงานสวยๆเลยครับสีเงางามเงาฉ่ำเกียร์เครื่องยนต์แน่นๆต้องบอกว่าเครื่องแน่นมากๆนะครับคันนี้ขับชิวๆแรงทนทานดูแลง่ายครับกับดีเซลเทอร์โบ SUV 7 ที่นั่งตอบโจทย์การนำไปใช้งานของสมาชิกหรือไม่มาเช็คมาชมดูรถทดลองขับได้เลยครับรถสวยสมบูรณ์มากๆนะครับคันนี้มีแอร์3แถวเย็นทั่วถึงสะดวกสบายดูภายในนะครับงามๆเลยครับใหม่เอี่ยมดูแลดีมากๆนะครับเจ้าของ ดูแลถึงครับคันนี้สภาพสมบูรณ์สวยๆใครที่กำลังหาใช้งานนะครับต้องบอกเลยว่าห้ามพลาดนะครับคันนี้เป็นเชฟโรเลตนะครับสำหรับสมาชิกที่จะผ่อนก็เน้นมีเงินดาวน์สักประมาณ 60,000 นะครับก็ดาวได้ผ่อนได้ครับผ่อนได้ 6,000 โดยประมาณผ่อน 4 ปีนะครับเนื่องจากเป็นเชฟนะครับก็เลยต้องมีเงินดาวนิดหน่อยนะครับถือว่ากลางๆแล้วกันครับคันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความชอบและที่สำคัญคือความพร้อมนะครับถ้าท่านกำลังหา SUV นะครับต้องตอบโจทย์ตัวนี้แน่นอนใครที่หานะครับคุ้มมากๆนะครับดีเซลออโต้เทอร์โบ SUV 7 ที่นั่งมือเดียวป้ายแดงสภาพกริบไมล์ 100,000 กิโลเมตรโดยประมาณถ้าท่านหานะครับบอกเลยว่าสุดคุ้มดูแลมาดีสุดๆนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับแอดมินด้วยนะครับถ้าท่านใดกำลังหา SUV 7 ที่นั่งคันนี้ชอบเชฟนะครับไม่ผิดหวังแน่นอนเข้าไปศึกษาหาข้อมูลได้ครับในเชฟ Captiva ขับหรือเชฟโรเลตขับก็ได้ครับในเรื่องของการซ่อมบำรุงดูแลนะครับอูเก่งๆมีอะไรก็ยังมีนะครับหาได้ไม่ได้ยากเย็นครับหาได้ปกติซะด้วยซ้ำไปครับมาชมมาเช็คดูได้นะครับขอบพระคุณทุกการติดตามและรับชมนะครับ 2.0 ออโต้ดีเซลเทอร์โบแรงทนประหยัดใช้ได้ยาวคุ้มไม่คุ้มสมาชิกพิจารณาสำหรับแอดมิน คัดเช็คนำเสนอการันตีทั้งการจัดส่งและการโอนนะครับต่างจังหวัดจัดส่งให้ได้ครับจะจัดไฟแนนซ์ก็จัดให้ได้ครับรับประกันได้รถสวยๆสภาพงามๆแบบนี้เลยครับ 285,000 บาทนะครับลองเช็คลองชมดูได้ครับว่า 2.0 ออโต้ดีเซลเทอร์โบ SUV 7 ที่นั่งสภาพสวยๆงามๆแบบนี้สมาชิกคุ้มหรือไม่ถ้าคุ้มถ้าสนใจ โทรมาได้เลยครับ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดนะครับ แอดมินคัดเช็คให้เรียบร้อย คัดไม่เป็นเช็คไม่ได้ เราคัดให้เราเช็คให้การันตีให้เรียบร้อยครับ รถสวยรถดีนำมาฝากให้กับสมาชิกที่ชอบ SUV ชอบดีเซลเทอร์โบมีน้อยนะครับสำหรับดีเซลเทอร์โบก็จะมีใน Captiva แต่ถ้าเป็นแบรนด์อื่นดีเซลเทอร์โบราคาแรงกระจุยกระจายแน่นอน คันนี้เปิดแบบชิลๆเลยนะครับสำหรับผมคัดและเช็คเรียบร้อยที่เหลือสมาชิกทำหน้าที่ตัดสินใจ อยู่ใกล้มีนบุรีมาเช็คมาชมอยู่บ้านไกล ไม่สะดวกเดินทาง รอรับรถได้เลยครับ เพราะจริงๆ สวยทั้งคันอย่างนี้ รอรับรถได้เลยครับ ไม่รู้จะเช็คอะไรแล้วครับ รถพร้อมใช้มากๆครับ ขอบคุณ